สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง My Hero Academia Vigilante ตอนที่ 2 ค่ะ มาถึง EP ที่ 2 แล้วเนาะสำหรับ Vigilante EP ที่แล้วเราก็ได้รู้จักกับตัวเอกของเรากลุ่ม Vigilante ทั้ง 3 คนก็คิดมันก็ต้องเป็นแบบ มาอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วเนาะเพราะอยากก็เห็นกันอยู่ใน OP ED ต่างๆเนาะทั้งโคอิจิ น้องป๊อปเนาะแล้วก็คุณนักเคิลนะคะที่ก็เป็นเหมือนออลไมท์ของฝั่ง <laughs> Vigilante ที่ก็ดูแล้ววิธีการเขาก็ยังดูแบบดูแอบมีความรุนแรงอยู่เหมือนกัน <laughs> คืออารมณ์แบบเจอใครน่าสงสัยก็จะตันท่าเดียวเลย เพราะเราก็แบบเหมือนกับว่ามันแบบมันยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบโอเคถึงเขาจะบอกว่าแบบเอ้ยถ้าเจอใครน่าสงสัยก็จะแบบเข้าไปลุยเลยใช่ไหมแต่ด้วยภาพลักษณ์ของเขาที่มันก็ดูน่ากลัวก็ต้องพูดตรงๆ แล้วถ้าเกิดแบบการสงสัยของเขามันผิดล่ะ ถ้าเกิดคนนั้นแบบไม่ใช่แบบเป็นแค่ผู้บริสุทธิ์ มันก็อาจจะรู้สึกเหมือนถูกคุกคามได้เหมือนกัน แต่ในตอนนี้ถ้ามีโคอิจิกับน้องป๊อปมาร่วมด้วยมันก็อาจจะแบบมีการ วิธีการอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างก็ได้หรือเปล่า อาจจะแบบไม่ได้ดูแบบมุทะลุเหมือนที่ผ่านมาสำหรับคุณนักเคิลเนาะ แต่ก็โอเคทีนี้ตอนท้ายก็จบไปที่อาจารย์ไอซาวะของเรา <laughs> main ฝั่งโปรฮีโร่ของเรานะคะ Eraserhead ก็โผล่มาหยุดการใช้ความรุนแรงของคุณนักเคิลที่เราก็ยังไม่รู้ว่าสรุปคนใส่ชุดสูทนั้นข้อสงสัยของคุณนักเคิลจะถูกต้องหรือเปล่า แต่เอาจริงๆเราก็ แอบรู้สึกว่ามันก็อาจจะถูกก็ได้นะ เพราะว่า บางทีแบบเพราะคนที่ดูไม่มีพิษภัยก็อาจจะมีพิษมีภัยได้เหมือนกัน ก็ต้องมาดูว่าการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่ม Vigilante ที่ตอนนี้คุณอาจารย์ไอซาวะก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาคือ Vigilante <laughs> เนาะกับมาปะทะกับEraserhead จะลงเอยแบบไหนเนาะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
お前は抹消ヒーローイレイザーヘッド。今日は非番だね。ただの善意の一市民さ。気が合うな。実は俺もだ。
แต่อันนี้เขามีใบอนุญาตถือถุงอะไรมาด้วยนะ
ヴィラン扱いされてる。やだ、私おじさんの仲間じゃないし。
โอ้ย
ヒーローと喧嘩を始めた。
แต่จะดีเหรอสู้กับฮีโร่
耐久力強化の個性で合流するタイプか。合理的じゃないな。
รู้สึกเขามีอัตลักษณ์ไหมเนี่ยนักเข้าเนี่ย เออยา
抹消が効いていない。
เขาไม่มีอัตลักษณ์ไง
こいつは、
หรือเปล่า
こいつの個性は。
เอ๊ะเอ๊ะ ก็คือไม่มี แหม อาจารย์ไอซ อาจารย์ไอซาวะก็ so hot ตั้งแต่เปิด EP เลย ดิสู้กันกี่ชั่วโมงเนี่ย หรือยังไง เฮ้ย เก็บเอาไว้ก่อนมันน่าจะไม่รู้อ่ะ
あれ、
แล้วว่ากระเป๋ามันแปลกๆนะ
あの人、あの後ろ姿見覚えあるような。やっぱりあの人、ヴィラン騒ぎの現場にいつも映ってる。
อ๋อเป็นคนขาย
こいつ、その人なんか知ってるかも。
ไปจัดการกันสองคน
ほら、逃げた。怪しい。
น้องป๊อปยังไปก่อนอีกขนาดไม่อยากยุ่งกับตาลุง ขอจงแจ้งได้ไหม
昨日の落とし前つけさせてもらうぜ。
ร่วมมือกันก่อนไปจัดการวิลเลนก่อน โอ้โห
どうした？
สู้กันจนเลือดออกแล้วเนี่ย
もう終わりか？個性の不正使用に当たらない以上、俺があなたを捕らえる理由はない。
หยอดตาเป็นแพ็ค
てっきりヴィランの類かと思ったんですが。よく誤解される。よくもまあ抜け抜けと。奴をこの場では罪に問えない。抹消が効かないということは、つまりあいつは無個性。
ดูเหมือนแบบ
とはいえ、
ก็เหมือนเป็นข้อดี
どのみち不審人物には違いない。
พอไม่มีอัตลักษณ์มันก็เลยเหมือนแบบไม่สามารถตั้งข้อหาแล้วมันข้อหาอย่างอื่นได้เหรอ
一応警察に通報はしておく。変わらず逃げるのは得意だな。これも
คือประเด็นคือมันจะไม่มีคนไร้อัตลักษณ์ที่แบบก่ออาชญากรรมบ้างเลยเหรอ แบบมันทำผิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆก็ได้อะไรเงี้ย
こっちには俺がいるぜ。
やば。
そして同時に俺もいる。
อุ้ย
師匠、
ยิ่งดำจริงด้วย
ナックルさん。
小娘はどうした？
สรุปจะเรียกอาจารย์เลย
さっきのサラリーマンを追ってますね。
逃がすか。
เอ้า
お前のようなやつの相手こそヒーローの仕事だ。今日は非番だがね。
ความจริงฮีโร่ก็ไม่มีวันหยุดหรอกแหม อืมอืมน่าใช่
私の人形がまた私の人形。
อืม อืม มันอัตลักษณ์อะไรวะเนี่ย ทำไมพอฉีดแล้วมัน กลายเป็นตัวอะไร ปริมาณมันเยอะหรือยังไงเนี่ยทำไมมัน ดูออกมาเยอะกว่าคนอื่นวะ มันกลายเป็นไททันเฉย ใช่เวลาไหม โทรไปเอ้ยถ่ายไปหนีไปได้ไหม อัตลักษณ์เวลาเล่นคืออะไรวะแบบชอบเล่นอย่างเงี้ยเหรออ๋อชอบเล่นของเล่นงี้ อืม
彼女の個性は跳躍。飛ぶための足場がない。
さっきあの子に。
なんであんたはそんなことに付き合ってんの？
เพราะตัวเองก็อยากเป็นฮีโร่
って聞かれたけど。
จริงๆแล้ว ปีนเป็นสไปเดอร์แมน
ヒーローになりたいから。
ปีนได้อย่างเดียวแต่โหนไม่ได้
今さらプロになんかなれっこない。分かってる。でも俺だって飛びたいんだ。
ร่างกายไปก่อนสมอง กระโดดบนมือฉันนี่แหละเออ แล้วตัวเอกอะ เอ้ยเออ วิ่งไปตามตัวมันอะ อ๋อนู่นดีดได้สปริงได้ อืมใช่ด้วยแกกองขยะก็เป็นที่รองชั้นดี อืม แต่ขนาดตัวเล็กลงก็ยังเป็นสภาพนี้ว่ะ
巨大化の個性を消せば当然縮む。それから捕獲するのが合理的だな。
อัศวินรัตติกาลด้วยแบบ
まあ、一応ご協力感謝しますよ。
言っただろう、俺も善意の一市民だ。
あんたらのヒーローごっこは善意というには危険すぎますがね。
プロヒーローにはできないことを俺たちはやっているんだ。今回の巨大ヴィランやチンピラどものような連中、俺たちなら奴らが悪さをする前にぶちのめせる。
おいおい、何もしないうちにぶちのめすなんてのはそっちこそ犯罪だろう。
その理屈で言うなら、俺たちが罪に問われるのも常に事を成した後ということになるな。
あんた、めちゃめちゃタチ悪いな。
よく言われる。
光一、大丈夫？
でも慣れないことするもんじゃないね。ヒーロー気取りで大立ち回りとか、
ถึงได้ต้องมีอาจารย์นี่ไงฝึกฝน
そもそも柄じゃないっていうか、結局落っこちたし。
あのさ、そういうのうざい。
え？
いちいちそういう言い訳、幻想みたいなの意味ないしやめたら。
หาข้ออ้าง
うん。
แบบนี้เราพบว่ามันเหมือนหาข้ออ้างมากกว่าทำตัว
お礼言おうと思ったけど。
おいち、お前がなぜ落ちたか教えてやろう。 <laughs> 飛んだからだ。あとは着地の問題だな。俺に習ってゴミ捨て場に落ちたのは上出来だが、
แฟก
あ、だから俺は弟子とかじゃないですってば。
นี่มันแค่เพิ่งจะเริ่มต้น
さっき俺のことを師匠と呼んだだろう。
いや、
หลุดเรียกเขาอาจารย์ตลอดเลย
あれはついうっかり、ナックルさんって言いにくいし。
ついとか、とっさに出る言葉や行動、つまりそれがお前の本音だ。
อืม
自覚しろ、ヒーロー志願。
いや、その理屈ってちょっと強引じゃないっすか。
ああ、そうそう。喧嘩よ喧嘩。
なんだてめえ、ジャザラなめたらあかんぞタコさんが。んだこら、配達は飲まんとけこのダム。
นี่แฟนคลับน้องป๊อปหรือเปล่า
駅前で個性出して大暴れ。学生服着てるし高校生かな。
หน้าดูไม่เหมือนเด็กมปลาย
どこ中だ。
มต้นหนักเข้าไปอีก
了解、すぐ行く。
โอ้ปฏิบัติหน้าที่ยังเป็นทางการแล้ว
おいち、お前にいいもん買おう。
いいもの。
バイク用のプロテクターとパーカーの下に着るボディープロテクターだ。これで思いっきり加速ができる。
やめたまえ君たち。ありがと
อืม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 
なんだおめえ。
平気かこら。
痛くない。
親切マンじゃ悪党どもに舐められる。新しい名前も必要だな。
え、
สิ่งที่เราจะทำมันไม่ใช่แค่การมีน้ำใจแล้ว
俺かい。謎めいた香りのする男、ザ・クローラー。
あ、何言ってんだ。親切マンだろお前。
อืม เรารู้จักกันหมด
ああ、よくゴミ拾いとかしてるやつか。
いや、親切マン改めザ・クローラー。
クローマン？
ノンノンノン、クローマンじゃなくてザ・クローラ
なんかムカつくな、その巻き舌。
ー。とにかく喧嘩はやめたまえ。
ไปอยู่กับรุ่นพี่คนนั้น
何しきってんだこら。
本当は何すんだ、やめたまえ。プロテクター効いてる、痛くない。
มีแม่งใส่ของ ไอ้ที่มันแม่ง X-Men หมดเลยทั้ง The Crawler
みてえに
ทั้ง The Crawler ทั้งไซคอป
王子ならしてやるとも。貴様らのようなクズをな。
師匠。
なんだこのじじい。そこの小僧ども、今から貴様らを殴る。
殴らなくてもいいですぞ。なんでいつもそこから入るんですか。
殴ってからの方が早いし確実だ。何よりスカッとする。
เอออืม
スカッとするために殴るのはダメです。
なぜだ。
เออนั่นมันก็ <laughs> ไม่ต่างจาก villain สิ
お前ら何言ってんだ。
ああ、もうぐだぐだ。
ต้องให้น้องป๊อปออกลงซะแล้ว
はーい、ちょっといいかな。
ポップステップネットの動画いつも見てるぜ。ああ、俺もいいねしてるぜ。
この人たちはね、悪い人じゃないんだけど、まともでもないっていうか。
俺はまともだってば。
どうだか。
อะไรอีกแล้วเนี่ย
硬い硬いぞ。俺無敵。俺色より硬い。
ว้ายเด็กน้อย อู้ สนุกอีก
救出成功。
อืม
おい、やべえだろあいつ。ヒーローやめヒーロー。誰も俺を傷つけられねえ。
師匠、
กัดลิ้นได้ไหม
行くぞ。
なんて強えヴィランだ。
トリガーって名前の普通の人をヴィランにしちゃう危ないドラッグのせい。あの人たちはそれが出回るのを防ごうとしている。ボランティアってとこ。
แฟนคลับน้องป๊อปมาเป็นพวก <laughs> แล้วเพลงเป็นเพลงแบบตอนสวาพันวิลเลน
俺に気を取られてる間に。
貴様ら即席ヴィラン、自分の暴走した個性に慣れていない。例えば貴様は硬化の個性で体の表面を固めすぎて動きが鈍い。だからすぐ転ぶ。そして生まれついた異形ではなく意識的な効果である以上、集中をかけば弱くなる。回復の隙は与えない。
<laughs> คุณนักเข้านี่เขาเรียนรู้ด้วยเองหมดเลยไหมเนี่ยหรือเขาเคยแบบเรียนแพรคีโร่อะไรอย่างงี้ไหม
にわか仕込みの鎧なんぞで調子に乗るからだ、バカめ。
もうやりすぎだし。
そら、気を失って硬化が解けてきた。写真を撮って身元を割るぞ。
はい。
顔、わからんな。
殴りすぎですよ。
本当にありがとうございました。いえいえ、よかったね。
よし。
やっぱ写真も撮っておきますか、一応は。
おう、下も映しておけ。
トリガーを使ってる人間はベロが黒く変色するの。それが目印ってわけ。みんなも友達が手を出しちゃってないか気をつけてね。何かあったらメールもらえる？
うん、
อืม
薬はよくねえな。
警察来ました。
よし、変身。
それじゃあまたね。
มี service ก่อนไปนะ
おい、ライブも来てね。
俺たちは謎の新ヒーロー、ナックルダスターとザ・クロウラー。
โอ้โหชื่อยาวเหลือเกิน เหมือนแบบแบทแมนแอนด์โรบิน เป็นนักเคิล
被疑者の身元は？ヴィランリストには該当なし。地元警察によると、被疑者は硬化に加え怪力や巨大化の個性を発揮していたそうで。
แอนด์เดอะคลอเลอร์
かなり派手なタイプだな。
すぐヒットしますよ。複合的個性は珍しいですからね。
いや、おそらく規制のリストからは特定できないだろう。血流障害による航空部の変色、個性因子、イディオトリガー摂取の副作用、いわゆる突発性ヴィランだ。
เป็นยาแบบคนแบบใหม่
それにしてもすごい顔だな。
คนละแบบกับที่เราเห็นในเรื่องเรา
対応したのはどこのヒーローだ。
เลยดีกว่า
過剰行為で免停になるぞ。
この地域へのヒーロー出動は報告されていません。
なるほど。先日の超巨大ヴィランの時と同じだな。
無認可のイリーガルヒーロー、ビジランテというわけか。
まあ何者であれ
สคาจิชุดนี้แบบ
ヴィランを倒してくれるなら結果オーライですね。
法律ってものがあるんだ。相手がヴィランだろうが何だろうが、個人による死刑行為は犯罪だよ。
あ、今日の事件噂になってるよ。
あ、新ヒーローの評判は？
怪人げんこつじじいとクローマンって呼んでる。
ザ・クローラー、
ชื่อเรียกยากไป
ザ・クローラーだってば。
มีอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคนเลย แล้วก็เดี๋ยวก็คืออี villain ตัวไอตัวไททันเมื่อกี้ก็คืออัตลักษณ์ของเล่นก็คือเหมือนทำ แบบ ชอบหรือผลิตหรือขายไอตัวยา trigger นี้ในรูปแบบของเล่นเพราะตัวเองแบบชอบของเล่นแบบ แล้วก็ไอการที่พอเขา ฉีด trigger แล้วตัวใหญ่ขึ้นมันก็เหมือนว่าไอพวก ผู้คนหรือสิ่งของต่างๆมันก็กลายเป็นแบบเหมือนไซส์ของเล่นสำหรับเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือเราก็งงว่าอัตลักษณ์เวลาเล่นแล้วทำไมพอฉีด trigger แล้วมันต้องตัวใหญ่ด้วยวะ คือเหมือนแบบ ตัวเองแบบกลายเป็นแบบทุกอย่างเป็นเหมือนของเล่นสำหรับตัว villain คนนี้ก็สรุปคุณนักก็คือไม่มีอัตลักษณ์เนาะเอาจริงก็ค่อนข้างชัดเจนเลยเพราะว่านอกจากเรื่องการต่อสู้ทาง physical แล้วเราก็ไม่เห็นอะไรอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ยทั้งที่ถ้าเขามีแต่อัตลักษณ์เขาก็สามารถจะใช้ร่วมกับการต่อสู้ได้จริงไหม อย่างที่บอกมันดูเหมือนกลายเป็น เหมือนข้อดีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพอมันเพราะว่าเขาไร้อัตลักษณ์แม้ว่าเขาจะใช้ เกือบอาจจะเกือบใช้หรือใช้ความรุนแรง กับคนอื่นไปเลยเหมือนกับว่าไม่สามารถแจ้งข้อหา ใช้อัตลักษณ์อย่างไม่เหมาะสมได้ งั้นอย่างนี้แบบคนที่ไม่มีอัตลักษณ์มันก็สบายดีว่าเกิดอยากจะก่ออาชญากรรมขึ้นมา หรือว่าคนไร้อัตลักษณ์ส่วนใหญ่ก็แบบ ด้วยความที่ตัวเองเป็นส่วนน้อยในสังคมก็เลยแบบไม่กล้า ทำเรื่องผิดกฎหมายเหรอ เพราะก็กลัวสู้คนมีอัตลักษณ์ไม่ได้ อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าเพราะคนไร้อัตลักษณ์ ส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยมีใครเป็นลักษณะเหมือนคุณนักเคิลแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาแบบ หุ่นขนาดนี้แบบตั้งแต่แรกเลยไหมเนาะหรือแบบพอแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะแบบ จัดการ villain อยากจะแบบทำหน้าที่ในสังคมในฐานะ ฮีโร่ก็คือฝึกฝนร่างกายมันเหมือนแบทแมนนะคือแบบเป็นแบบแมนก็คือแบบมีการฝึกฝนร่างกายด้วยตัวเองตัวคุณนักเคิลเองก็อาจจะไม่ได้แบบมีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยมากแต่ก็โอเคมีการให้คำแนะนำกับทางโคอิจิ เรายังพูดไป EP ที่แล้วว่าเอ้ยแบบถ้าแบบมันใช้เกี่ยวกับอะไรแบบเกี่ยวกับแบบขี่มอไซค์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเคมันก็เหมือนแบบว่าโอเคมันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่มาทำให้เร็วขึ้นเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์นั้นแต่มันก็เหมือนทำให้เขาแบบควบคุมความเร็วในการเคลื่อนไหวร่างกายของตัวเอง ได้มากขึ้น แต่คือได้ feel แบบแบทแมน and โรบินมาก เป็น Knuckle Cluster กับKnuckle Cluster and the Crawler ขาดน้องป๊อปนะไม่มีชื่อน้องป๊อป แล้วแม้แต่ชุดของซึคาวุจิยังแบบ อย่างเขาปกติซึคาวุจิเขาก็ไม่ได้ใส่แบบโอ้เป็นแบบเสื้อโค้ทมีหมวกอะไรอย่างนี้ป่ะมันก็แบบได้ feel แบบเหมือนตำรวจฝรั่ง <laughs> แบบคุณสารวัตรนะสารวัตรคุณสารวัตรแบบของแบบฝรั่งอยู่แบบมีชุดแบบ เนาะใส่โค้ทอะไรอย่างนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เหมือนมีหน้าที่รักษากฎหมายมันก็หลักๆมันคือตำรวจมากกว่า งานของฮีโร่มันก็คือการต่อสู้กับ villain เพราะฮีโร่เองก็ยังต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ดีอะไรเงี้ยฮีโร่เองเขาก็มีแค่มีหน้าที่แบบจัดการ villain แล้วตำรวจก็มาเก็บ เพราะฉะนั้นในมุมของตำรวจในมุมของสกอตเขาก็รู้สึกโอเคต่อให้คุณแบบ ทำเรื่องที่ดีจัดการกับ villain แต่ คือมันก็ ถือว่าผิดกฎหมายว่าคุณแบบไม่มีใบอนุญาตไม่ได้มีหน้าที่ส่วนอาจารย์ไอซาวะก็ <laughs> มาแบบเท่ๆฮอตๆกันไป อย่างที่บอกว่าแบบไม่ได้เห็นเขาในมุมนี้มาแบบมานานมากแล้ว <laughs> ในมุมที่แบบเขาจะต่อสู้เพราะเอาจริงๆก็น่า หลักๆแล้วว่าน่าจะแบบ แค่ที่ได้เห็นเขาเหมือน active ในการสู้กับ villain จริงๆก็น่าจะแบบเป็นพวกแบบซีซั่นแรกๆเนาะ หลังๆคือถ้าเกิดมีการแบบต่อสู้แล้วร่วมมือกับฮีโร่คนอื่นๆเขาก็จะแบบเหมือนคอย support มากกว่าแล้วก็แบบโจมตีบ้างนิดหน่อยแต่มันก็จะไม่ใช่หน้าที่หลักเขาเท่าไหร่ มันก็เลยแบบแล้วยิ่งพอตอนหลังที่เขาเองก็บาดเจ็บเยอะเนาะ มันก็แบบไม่ค่อยได้เห็นเขาทำอะไรอย่างนี้มันแบบ ก็แบบเป็น moment ที่คิดถึง <laughs> เป็น moment ที่คิดถึงเป็น moment ที่ ทำให้เรา หลงไหลอาจารย์ไอซาวะมาตั้งแต่ซีซั่นแรก แต่จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่คาดการได้สำหรับนิสัยของอาจารย์ไอซาวะนะกับการที่เขาก็แบบโอเคถึงคุณเองก็จะแบบไม่ได้ ทำ ตามกฎหมายอะไรเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่คุณทำมันก็เป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นการจัดการ villain แล้วก็โอเคก็แล้วแต่ในขณะเดียวกันเราแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะแบบ เราก็ ในฐานะฮีโร่เราก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการแบบควบคุมเรื่องกฎหมายเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ <laughs> ก็ดูแลตัวเองไปละกันนะอย่างเงี้ยเหมือนก็เป็นแบบเพราะ character ของอาจารย์ไอซาวะเองเขาก็แบบมี feel ประมาณนั้นอยู่แล้วที่มันก็มีความแบบอาจจะแบบหลับตาข้างนึงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการทำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย